โอเคนะครับ ตอนนี้ก็นะครับเป็นการกลับมาของวงโยนะครับสตรีวุฒิสูงนะฮะเออ
สตรีวุฒิศูนย์ด้วยนะครับ
วุฒิสูง <laughs> นะครับโอเคครับตอนนี้เขามาแล้วครับเขามาแล้วครับผมเขามาแล้ว
ตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับตอนนี้ เครื่องลงแล้วเครื่องลงแล้วไปเร็วเร็วเร็ว
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วสวัสดีครับเออคือจะขอสัมภาษณ์เรื่องของการแข่งขันวงโยหน่อยครับว่าได้อันดับเท่าไหร่มาฮะ
ครับ เออ เออได้ที่หนึ่งครับเหรียญทองนะตอนซึ่งตอนนี้เหนื่อยมากขอตัวไปพักก่อนนะครับผมขอตัวพัก
เหรียญทองด้วยครับ
เออแล้ว
ก่อนนะฮะฮะ
แล้วจะให้สัมภาษณ์ตอนตอนไหนครับผม
ตอน ตอนตอนเย็นครับแต่ว่าตอนนี้ขอพักก่อนนะฮะหน้าขาวไปหมดแล้วครับไม่ไหวฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับเออแล้ว
เออแล้วแล้วเงิน
เออ
สัมภาษณ์กันกี่โมงครับผม
เงินที่ยืมไปจะคืนหรือเปล่าครับผม
กี่โมงก็อ่านัดเย็นเย็นก็ประมาณตีสองนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เหนื่อยมากเลยครับไม่ไหวเด็กๆมานี่ก็เหนื่อยกันทุกคนเลยนะเพิ่ง
ตีสองตีสอง
เฮ้ยตอบตอบตรงคำถามมากเลย
pre-order มาด้วยครับ
พอไม่ถือแฉลงเตรียมงัดหน้าใครวะวะ
แล้ว แล้วเรื่องข่าวที่เป็นประเด็นตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับยังต้องหารือกับเอ่อทางโรงเรียนสตรีวุฒิซีโร่ก่อนนะว่า
สตรีวุฒิ
มันเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ต้องเอ่อต้องมึงจะถ่ายเลยนักหนาดิโอ๊ย
เอ้ยตาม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 
ไปแล้ว ตอนตอนนี้ผมต้องไปแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เหน็ดเหนื่อยมากเลยครับครับผมนะฮะ
อ๋อครับผมเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งครับสัมภาษณ์ยังไม่เสร็จเลยครับผม
มันเหนื่อยงั้นเลยครับ
ผมผมต้องไปแล้วผมต้องขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวครับอะไร
ไอ้เหี้ยไปไหนวะ
อยู่นู่นอ่ะอยู่นู่น ไม่รู้แล้ว การบินกลับเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับผม
โอ้ทำไมไปไม่ถึงไหนเลยครับผมต้องเติมแก๊ส
วันนี้แก๊สแก๊สเต็ม
เติมแก๊ส
ผมต้อง
แล้วครับแก๊สเต็มแล้วแก๊สเต็มแล้ว
ผมต้องไป